สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับค่ำนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระเหรียญหล่อโบราณนะครับองค์นี้จะเป็นห่วงเชื่อม พิมพ์เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนครปฐมนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่จะเปิดออกนะครับเจ้าของเก่านี่ใช้มาแบบสุดมันเลยนะครับเราจะสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวตามผนังขององค์พระนะครับคราบตะกันคราบขี้เบ้านะครับเกาะตัวแน่นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสันชัดเจนอยู่นะครับเราจะสังเกตเห็นห่วงข้างบนนะครับจะเป็นห่วงเชื่อมนะครับองค์นี้ครับนะครับส่วนด้านข้างนี่ก็จะบางนะครับสังเกตเห็นนะครับด้านบนนี่จะเป็นห่วงเชื่อมนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นนะครับคราบขี้เบ้าคราบตะกันเกาะตัวบางๆทั่วพื้นผิวนะครับส่วนด้านหลังนี่พื้นผิวพระ จะเปิดออกนะครับเราจะสังเกตเห็นรอยจานของหลวงปู่นะครับขึ้นเป็นลางๆนะครับ ส่วนพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นคราบตะกันคราบขี้เบ้านี่เกาะตัวแน่น กระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับเห็นนะครับด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับคราบตะกรันนี่เกาะตัวแน่นอยู่เลยนะครับ สังเกตเห็นห่วงเชื่อมด้านบนนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ คราบขี้เบ้าหรือคราบตะกรันนะครับ เกาะตัวแน่นอยู่ตามผนังขององค์พระเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระพื้นผิวพระนี่จะเปิดออกนะครับเจ้าของเก่านี่ใช้มาแบบสุดมันเลยนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ตามผนังนะครับจะสังเกตเห็นคราบตะกันหรือคราบขี้เบ้านะครับองค์นี้จะเป็นห่วงเชื่อมนะครับ เกตนะครับผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการศึกษาสภาพความเป็นจริงจากองค์พระ และพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ เรามาศึกษาสภาพเหรียญหล่อโบราณนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์เจ้าสัว องค์นี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ เพจเบญจวรรณเราเป็นเพจเล็กๆนะครับ ซึ่งออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ เพจเบญจวรรณเราอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ สังเกตเห็นคราบตะกันหรือคราบขี้เบ้านะครับ เกาะตัวแน่นอยู่ตรงขอบข้างเลยนะครับ ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับ ใน Facebook นะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับ แฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจใน Facebook นะครับ สังเกตเห็นรอยจานนะครับ จะลึกจะลาบนะครับ เห็นนะครับ คราบตะกันคราบขี้เบ้านี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับ ตรงนี้สภาพใช้นะครับ เจ้าของใช้มาแบบสุดมันเลยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ สิ่งไหนส่วนไหนนะครับ ผมอธิบายถูกบ้างผิดบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นขอบห่วงนะครับนี่ห่วงเชื่อมนะครับ เห็นนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เห็นนะครับ ขอบข้าง คราบตะกันคราบขี้เบ้านี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับ ส่วนพื้นผิวด้านหลังนี่ก็จะย่นนะครับ สังเกตเห็นรอยจานนะครับ จะแบนราบลึกนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนาม หรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ เห็นที่ฐานนะครับ ไม่มีหรอกนะครับ อย่างพิมพ์เจ้าสัวหลวงปู่บุญนี่ เก๊เหมือนมากนะครับ ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ ท่านต้องคิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ ตามหลักความเป็นจริงนะครับ จะมีเหรอครับ มาทีนี่5 องค์ 10 องค์มาเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ องค์ละ1,000 2,000นะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ ไม่อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ได้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มของบุคคลนะครับ ท่านต้องคิดวิเคราะห์และแยกแยะความเป็นไปได้นะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ องค์นี้สภาพพื้นผิวพระเปิดออกสภาพใช้มาแบบสุดมันนะครับ คราบตะกันนี่จะเป็นผด กระจายกระจายทั่วตามผนังพื้นเลยนะครับ เห็นนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ ขอให้เพื่อนๆหรือผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ท่านใดนี่จะขับรถออกต่างจังหวัดนะครับ ขอให้เดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกๆท่าน